พี่มน
ค่ะ
ถึง จุดที่น่าสนใจและเป็นไฮไลท์แล้วนะฮะสำหรับวันนี้ช่วงแรกของเรานั่นก็คือว่าเราจะมาพลิก ดูโฉมใหม่กันนะฮะของ
ค่ะ
AQUA นะครับคุณผู้ชมครับ AQUA คอร์ปอเรชั่นนะฮะเอาละเรายอมรับว่าหุ้นของเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นหุ้นเล็กนะครับแต่ว่าสิ่ง ที่เกิดขึ้นมานะฮะโอ้โหต้องยอมรับนะคุณผู้ชมนะว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่มันเป็นตัวไฮไลท์สำคัญเยอะมากสำหรับตัวของ AQUA ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขายสื่อนอกบ้านออกไปนะให้แพนบีแล้วตัวเองก็ไปถือแพนบีนะครับแล้วเขาก็ยังมีเรื่องของการที่เขาเนี่ย เข้าไปลงทุนนะครับในฟินเทคนะครับในบริษัทที่เกี่ยวพันกับเรื่องของโลจิสติกด้วยนะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าเขากำลังเดินหน้าอะไรคิดอะไรอย่างไรอยู่วันนี้เดี๋ยวเราจะมา เคลียร์ชัดให้กับคุณผู้ชมเห็นนะครับกับคุณชัยพิพัฒน์แก้วไตรรัตน์ครับกรรมการผู้จัดการบริษัท
ค่ะ
AQUA คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนหรือว่า AQUA ตอนนี้อยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับชัยพิพัฒน์ครับ
ค่ะ
ครับผมคุณชัยพิพัฒน์ครับผมถามกันตรงๆเป็นธุรกิจประเภทไหนอย่างไรฮะ
ต้องบอกว่าวันนี้เราเปลี่ยนภาพใหม่แล้วกันนะครับเดิมทีเราเป็นสื่อเราเป็นอะไรหลายๆอย่างวันนี้เปลี่ยนใหม่อยากให้มองเป็น investment company
อืมอืม
วันนี้เราเป็น investment company อันหนึ่งที่เดิมทีเราทำสื่อใช่ไหมครับผมขอเคลียร์ต่อนิดนึงแล้วกันคือเพื่อชัดแล้วกันตามภาพเนาะ
ค่ะ
ครับ
เราบอกว่าเมื่อก่อนเราทำสื่อนะครับแล้วพอก่อนที่ว่ามาหาเนี่ยมีการปรับภาพลักษณ์อาควาปรับธุรกิจใหม่หมดเลยนะครับทั้งหมดถามว่า เราปรับทำไมก่อน นะถ้าเรามาคุยกันว่าปรับทำไมก่อนเราไปดูธุรกิจสื่อก่อนแล้วกันนะครับสื่อเนี่ย2
อืม
ปีหลังถ้าไปดูจริงๆโควิดที่ผ่านมา ดูเดือดมากคือเลือดสาด
อ่ะ ค่ะ
อืม
โดนหยุดออกจากบ้านลูกค้าหยุดลงโฆษณามีเกิด
ค่ะ
price war Plan B ก็เป็นคู่แข่งโดยตรงกับเราเมื่อก่อน
ค่ะ
นะ
ครับ
ก็บอกตอนนั้น price war ที่ดูเดือดมากนะเราไปสู้กับเขาก็ต่างคนต่างเจ็บตัวนะครับ เปลี่ยนเกมใหม่เปลี่ยนเกมใหม่
อืม
เราเอาธุรกิจเราให้เขาไปนะครับให้เกิด synergy ฝั่งเขากลับไป reinvest ใน Plan B เรากำเงินสดไว้ก้อนหนึ่งนะครับอันนี้ คือหมากแรกที่เราเดินไปก่อนตอนนั้นนะครับ
อือฮึ
แต่ว่าตอนนั้นเรามีอะไรบ้างเรามีเงินสดอยู่ก้อนหนึ่ง 2,000 กว่าล้านใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วทำยังไงต่อนะเราก็เลยมองตัวเองว่านี้เราเป็น investment company บริษัทหนึ่งแล้วกันนะครับ
ค่ะ
จุดประสงค์ของเราวันนี้คืออะไรคือ หาผลตอบแทนที่สุดให้กับบริษัทนะครับต้องบอกกับ background ผมจริงๆเป็นสาย finance นะ
อ่าครับ
พอสาย finance สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราเลยมองว่าโอเค เราจะหาธุรกิจอะไรมาเสริมให้กับบริษัทที่เกิดผลตอบแทนที่ดีสุดได้บ้าง
อืม
ก็เลยเป็นที่มาที่ว่าเรามองหาธุรกิจฟินเทค
อืมแล้วอย่างนี้
ครับ
ในเรื่องของ โครงสร้างของเรามันจะเปลี่ยนไปคะในเรื่องของโครงสร้างรายได้แล้วก็ในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างอะคะ
ผมมองว่าถ้าไปดูงบการเงินเราย้อนหลังจริงๆเรากลุ่มธุรกิจที่เป็น media ครับ
ค่ะ
ค่อนข้างติดลบอย่างมีนัยสำคัญจุดหนึ่งแล้วกันนะครับ
ค่ะ
พอเราขายออกไปปรับโครงสร้างใหม่โครงสร้างได้เราค่อนข้างจะ stable มากขึ้น
อืม
นะครับ ค่อนข้าง stable เพราะว่าอย่างที่ทราบกันเรามี warehouse ให้เช่าอยู่นะครับแสนกว่าตารางเมตรอันนั้นเราก็การันตีรายได้ประมาณปีละ300กว่าล้านอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
fix ระยะยาวเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่างบการเงินของ Aqua จากนี้ไปมันจะนิ่งมากขึ้น
ค่ะ
นะครับ พอมันนิ่งมากขึ้นเสร็จปุ๊บเราก็จะมีรายได้จากส่วนอื่นเข้ามาเติมเข้ามาเรื่อยๆละตัวที่เป็น loss ก็จะหายไปนะครับ
อืมครับ ก็ว่ากันง่ายๆคือตอนนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นเรื่องของสื่อที่เป็นที่เคยทำ loss จะหายไปนะฮะส่วนธุรกิจคลังสินค้าเนี่ยอันนี้กำไรอยู่แล้วถูกไหม
ถูกต้องครับ
ครับผมก็เป็นรายได้ได้เรื่อยๆ ค่าเสื่อมค่าอะไรตอนนี้อะไรคือกำไรเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับ
สำหรับฝั่งนี้ นะฮะ
อืม
มาจิ้นสักเท่าไหร่เนี่ยธุรกิจคลังเนี่ย
ถ้าพูดถึง EBITDA ตัวเลข EBITDA ก่อนแล้วกันนะครับ EBITDA ผม เห็นปีหนึ่งประมาณ 200-300 ล้านอยู่ละนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วตัว cost เรา ดูแลรักษาไม่เยอะครับ margin เราเยอะค่อนข้างเยอะพอสมควร
อืม
โอเคนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้คือจะพลิกเป็นบวกนะครับและอีกอันหนึ่งก็คือว่าเราก็มีเงินสดแล้วก็ล่าสุดก็เห็นไปลงทุนอะไรนะธุรกิจโลจิส
ถูกต้องครับ
ฟิสิกส์
ติกเหรอแล้วก็ฟินเทคละอธิบายให้ผมฟังหน่อย
ต้องบอกก่อนว่าเริ่มแรกก่อนเราเริ่มจากฟินเทคก่อนนะครับ เริ่มฟินเทคก่อนเพราะว่าเรามองว่าธุรกิจฟินเทคมามันจะเป็นการเหมือนกับลงทุนเพื่อได้มาซึ่ง License P2P กับตัวที่เป็นCore Technology ของ FinTech นะครับอันนั้นจับ matching กันครับก็คือจับ matching กับผู้กู้ผู้ให้กู้อันนั้นเป็นธุรกิจเหมือนกับเป็น กึ่งกึ่งสตาร์ทอัพอันนึงที่เราตั้งใจจะปั้นมันให้เป็นยูนิคอร์นอันนึงของไทยในอนาคตแล้วกันนะครับ อันนั้นคือ FinTech ส่วน
อืม
ค่ะ
โลจิสติกนะครับส่วนโลจิสติกเนี่ย พอดีไปได้ดีลนี้มาเพราะว่า กำลังหาธุรกิจที่มาเสริมกับทาง warehouse อยู่นะครับและเป็นธุรกิจที่
อืม
สามารถต่อยอดกับ FinTech เราได้นะครับ ก็เลยเป็นที่มาโลจิสติกแล้วก็โลจิสติกอันนี้เป็นบริษัทที่กำลังจะ IPO อันนี้ต้องเรียนก่อนนะครับ พอเราจะ IPO เสร็จปุ๊บเราก็เลยเข้าไปเจรจาเพื่อขอซื้อมาสัก 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ 34% นะครับ เพื่อสุดท้ายแล้วเอาโลจิสติกเนี่ยมาต่อยอดบริการเสริมกับตัว warehouse สำหรับผู้เช่าเราในอนาคตนะครับแล้วโลจิสติกเราจะ utilize data ร่วมกับตัว FinTech เพื่อในอนาคตอาจจะสามารถมี synergy ร่วมกันได้ในอนาคตนะครับ
อ่านะฮะ
ไม่แน่ใจจะพอเห็นภาพมากขึ้นไหม
โอเคโอเคงั้นผมขอเจาะอย่างนี้แล้วกันไอ้ธุรกิจฟินเทคเนี่ยเดี๋ยวอันนี้อาจจะยังไม่ได้ยังเล็กไปหน่อยนะฮะเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันนะครับว่ามันจะมีการเติบโตแบบไหนอย่างไรแต่ผมขอเจาะตัวของไทยพาร์เซลหน่อยนะฮะว่าไปเป็นอย่างไรล่ะธุรกิจนี้มันบริษัทนี้มันดียังไงนะฮะอนาคตของธุรกิจโลจิสติกเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับแล้วพอมันจะเข้าตลาดเมื่อไหร่อะไรยังไงลองช่วยอธิบายผมหน่อยฮะ
ครับ ครับ ถ้าผมเล่าผมแชร์ background ของไทยพาเซลหน่อยแล้วกันนะครับ
ครับ
ถ้าพูดถึงธุรกิจโลจิสติกเนาะมันก็มีคู่แข่งเราเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นเคอรี่เป็นแฟลชนะครับทุกคนตลาดนี้ค่อนข้างมีคนบอกว่าตลาดนี้แข่งขันสูงนะครับแล้วไปดูจริงๆว่าในตลาดนี้มันแบ่ง
ค่ะ
segment ย่อยเยอะครับ ถ้าแบ่งหมายถึงว่ามันมี1มันจะมี
อืม
B2B 2มี B2C 3มี C2C อ่ะอันนี้ segment แบบที่1 segment แบบที่2คือแบบที่ส่งของแบบที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมๆครับพอนึกออกไหมครับหมายถึงว่าผู้เสริมมาส่งกล่องหนึ่งก็จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆอันนึง หรือกล่องเล็กกล่องใหญ่ไม่รู้แหละอันนี้พวกเนี้ยถนัดของฝั่งเคอรี่เขาเลยของเคอรี่แฟลชผู้เล่นรายใหญ่ในตลาดนี้ ส่วนที่ไทยพาเซลเขาถนัดเนี่ยเขาไม่ใช่กล่องแบบนั้น เขาเป็นสินค้าประเภทที่ใหญ่มากๆหนักมากๆเช่นรถจักรยานยนต์ตู้เย็นเครื่องซักผ้าเตียง ล้อรถใหญ่ๆ พวกนี้ครับตลาดส่งของที่หนักเกิน 30-40 กิโลขึ้นไปครับ
อืม
ตลาดนี้ไทยพาเซลเป็นยืนเรียกว่า top 3 ในตลาด segment นี้ดีกว่าครับ
อืมส่งของขนาดใหญ่นะ
อืม
ครับครับ
ใช่ส่งของขนาดใหญ่แล้วก็ไม่เป็นรูปทรง
อืม
มันไม่สามารถใช้สายพานในการเรียงทุกอย่างเข้า ในนั้นได้ต้องใช้ความเชี่ยวชาญในการ ความสามารถในการพนักงานในการเอาจัดลงไปจัดมี labor ในการจัดเรียงของมีของหนักจัดเรียงยังไงให้ดีที่สุด อันนี้เป็นความถนัดเขามานานแล้ว นะครับ
ครับ
ก็เลยเป็นทำให้เขายืนในตลาดนี้ได้ดีมาก
อืม
นะครับ พอยืน position ได้ดีปุ๊บเราก็เลยมองว่า
อืม
ถึงแม้ตลาดอื่นเขาจะแข่งกันดูแค่ไหนตลาดเนี้ยเขาก็ยังเป็นอันดับหนึ่งหรือสองอยู่ในตลาดอยู่ดี
ครับผมซึ่งเขาก็ทำทั้ง B2B และ B2C ถูกไหม
ถูกเขาทำหมดเลยครับ B2B B2C C2C ซึ่งสัดส่วนรายได้เขาวันนี้อย่างละ 33% หมดเลย
อืม
หมายความว่า
อืม
บริหารสัดส่วนรายได้ได้สมัครเท่าเทียมกันดีกว่าครับเพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยง
อ๋อครับผมโอ้แล้วธุรกิจแบบนี้เนี่ยผมถามนิดนึง ส่งของขนาดใหญ่เนี่ยมันควรที่จะมีมาร์จิ้นเยอะมากกว่าไอการแข่งขันที่วันเนี้ยโอ้โหโดนกันแหลกลานเลยไหม
ครับ ถูกต้องครับเยอะ margin ส่งของขนาดใหญ่สูงกว่า margin ส่งของขนาดเล็กแล้วกัน เพราะส่งของขนาดเล็กเขาแข่งกันเขา subsidy กับลูกค้าเขาแข่งกันดุเดือดมากนะครับ แต่ว่าพอส่งของขนาดใหญ่เนี่ยเรายังมี
ครับ
margin ที่สามารถบริหารจัดการ ให้กับผู้ถือหุ้นได้ดีมาก นะครับ
อืมอืมอ่าฮะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นภาพอยู่นะครับแล้วตัวนี้เขามีกำไรอยู่แล้วใช่ไหมไทยพาเซลเนี่ย
มีกำไรอยู่แล้วครับ เป็นมีกำไรมาติดต่อกันมา3
ครับผม
ปีแล้วมั้งครับ
แนวโน้มเป็นอย่างไรแนวโน้มมีโอกาสไปได้ต่อมากน้อยแค่ไหนอย่างไรแล้วเขาเตรียมเห็นบอกจะเตรียมเข้าตลาดด้วยนี่ลองอธิบายให้ผมฟังหน่อยหนึ่งครับ
ก็จริงๆแล้ว Thai Parcel ครับเรามองว่า ในอนาคตถ้าเราจับตลาด ที่ถูกมากกว่านี้แล้วเราสามารถrebranding เข้าใจว่าวันนี้หลายๆท่านยังไม่รู้จักชื่อ Thai Parcel ดีพอสมควรแล้วกันนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็ถ้าเรามีการ rebranding ตัวบริษัทได้เรามีการสื่อสารให้กับผู้บริโภคได้เข้าใจได้ผมว่าตลาดการส่งของใหญ่ยังมีอีกเยอะมากในประเทศไทยนะครับ
อืม
แล้วก็
อืม
ทำให้โอกาสการเติบโตเขาค่อนข้างสูงอันนี้ที่เราเชื่อมั่นมาตลอดนะครับ
ครับระดับการ growth จะเป็นยังไงสอง
ต่อมาส่วน
digit ใช่ไหมหรือว่าเป็น digit เดียวแล้วก็ไปได้ยาวหรือว่าสอง digit ได้ต่อเนื่องหรือยังไงฮะ
เรื่องการ growth ต้องบอกงี้ว่า
โอกาส
ถามในมุมผมแล้วกันนะครับผมมองว่าการ growth ของ Thai Parcel ต้องแบ่งเป็น segment
อืม
segment ที่เป็น segment ที่ของหนักเกินกว่า 20 กิโลเนี่ยเรามั่นใจว่าเรา growth สูงนะครับ
อืม
ยิ่ง segment ที่ส่งของเกิน 50 กิโลเนี่ย2 digit แน่นอนนะครับ แต่ส่วน segment ที่เป็น
อืม
segment ต่ำเนี่ยต้องยอมรับกันตรงๆว่า ไม่ได้ง่าย นะครับการแข่งขันมันดุเดือดพอสมควรนะครับ
ครับครับ
ส่วนเรื่อง IPO ที่เมื่อกี้เกริ่นไปเรามีแผนว่าจะยื่น IPO ได้น่าจะภายในไตรมาส 3 แล้วก็น่าจะเห็นเทรดกันได้ประมาณไตรมาส 1 ปีหน้านะครับอันนี้เป็น tentative timeline นะครับ
อืม
ครับผมเห็นบอกว่าเดี๋ยวดีลนี้เนี่ยน่าจะจบภายในเดือนกรกฎาคมนี้ใช่ไหมฮะ มูลค่าที่เราเข้าซื้อเนี่ยเราเข้าซื้อ
ใช่ครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งเท่าไหร่อย่างไรแล้วเราถือว่าเป็นการซื้อที่มันเหมาะสมมากน้อยแค่ไหนอย่างไรฮะ
ครับเราเข้าซื้อไปที่214 ล้านบาทนะครับได้สัดส่วนประมาณ 34% นะครับ
ค่ะ
ก็ในราคาต่อหุ้นประมาณ 1.53 บาทต่อหุ้นซึ่งทางที่ปรึกษาการเงินเราก็ ดูมาแล้วว่าราคานี้เป็นราคาที่ค่อนข้างดีมากๆต่อบริษัท นะครับเพราะว่าบริษัทยังมี growth พอสมควรถึงแม้ตอนนี้เราก็มีการเช็คว่าถ้าสมมติราคาน้ำมันมันขึ้นนะครับราคาต่อหุ้นจะเป็นอย่างไรยัง make sense อยู่หรือเปล่า
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าถึงแม้ราคาน้ำมันจะขึ้นเกิน
อืม
35 เพราะเป็นดีเซลเนาะ ตัว
ครับ
1.53 บาทต่อหุ้นที่เราได้มายังถือเป็นราคาที่ค่อนข้างดีนะครับดีมากๆทีเดียวนะครับ
มันจะคิดเป็นยังไงฮะจะเป็นEV per EBITDA ไหมวิธีที่เราคิดหรือคิดเป็น PE หรือคิดยังไงเท่าไหร่ยังไงฮะที่เราเข้าไปเนี่ยอืม
เราทำเป็น DCF ครับ DCF
อ๋อ DCF เข้ามา
ใช่พอ DCF เข้ามาแล้วตัวมูลค่าหุ้นที่เราได้มาหน้า2บาทบวกๆครับแต่เราได้มาที่
อืม
1.53 นะครับ
โอเคก็คือวิธีการคิดลดกระแสเงินสดกลับคืนมานะครับก็น่าที่จะอยู่จริงๆแล้วควร2บาทเพราะฉะนั้นเราเข้าไปใน
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
1.53 ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ณขณะนี้ยังไม่รวมกับในอนาคตที่จะ
ถูกต้องครับ
IPO แล้วก็กรกฎาคมนี้จ่ายเงินแล้วนะใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับภายในสิ้นเดือนนี้ดีลจบแน่นอนครับมั่นใจมาก
ครับผมอ่ะถ้าเกิดว่าได้มาปุ๊บเนี่ยนั่นหมายความว่าเราก็รับรู้ส่วนแบ่งกำไรเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับ
แต่จริงๆแล้วมันต้องเป็นส่วนแบ่งรายได้เลยไหมถ้าเกิดว่าเป็น 38%หรือเป็น equity method
มันจะ เป็น equity method ครับ
อ๋อก็คือรับรู้ในส่วนของทุนไปนะครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
โอเคนะฮะทีนี้ ผมถามอีกเรื่องหนึ่งเห็นบอกว่าเราก็ยังมีเงินสดเหลืออีกพอสมควรเนาะ
ครับ
เราจะมีการเดินหน้าแบบไหนอย่างไรอีกยังมองโอกาสในการลงทุนไหมแล้ววิธีคิดของเราเนี่ยการลงทุนเนี่ย มันจะต้อง return กำไรกลับมาสักเท่าไหร่อย่างไรเพื่อให้แบบ เราต้องยอมรับนะที่ผ่านมานักลงทุนก็บอกโอ้โหการลงทุนเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันถ้าเกิดว่าลงทุนดีก็ยิ้มนะฮะแล้วลงทุนไม่ดีก็จบเหมือนกันนะฮะอันนี้เราจะไปลงทุนอะไรเพิ่มเติมอีกไหมฮะ
ครับ ก็ดูอยู่หลายๆธุรกิจเหมือนกันครับพอ เราบอกว่าเราเป็น investment company นะครับแล้วเรามีเงินสดอยู่ในมือนะครับเราก็เลยมองหาธุรกิจที่สามารถสร้างผลตอบแทนแล้วก็มีความเสี่ยงที่น้อยให้กับผู้ถือหุ้นของฝั่งเรามากที่สุดนะครับ
ครับผมอ่าฮะเห็นบอกว่ามี asset ที่เชียงใหม่กำลังทำrehab อยู่เหมือนกันนะฮะยังไงเล่าให้ฟังหน่อยหนึง
จริงๆถ้าได้ติดตามจริงๆ AQUA มี asset อยู่ที่เชียงใหม่อยู่ประมาณ มูลค่าประมาณเกือบ500ล้านบาทนะครับเมื่อก่อนเรามีการปล่อยเช่านะครับเราก็ เขาทำเป็น rehab center ก็คือพวกบำบัดยาเสพติดบำบัดเซ็กส์บำบัดหลายๆอย่างพวกเกี่ยวกับ
อืม อืม
บำบัดทั้งหลายนะครับแล้วก็มีโรงพยาบาลตรงนั้นด้วยซึ่งเมื่อก่อนเราเป็นการปล่อยเช่านะครับแล้วก็พอดีพอมีโควิดผู้เช่าเราก็เลยถอยออกไปนะครับทีนี้พอโจทย์ผมเข้ามาบริหารใหม่ผมเลยต้องไปเคลียร์ ตัว asset ตรงนั้นให้มันกลับมาสร้างรายได้ให้กับบริษัทได้นะครับก็ตอนนี้มีการคุยกับเครือโรงพยาบาลดังนะครับแล้วก็
ค่ะ
มีชื่อเสียงอยู่เจ้าหนึ่งนะครับในการเข้ามาเป็น partner ร่วมกันทำตรงนี้ไปนะครับ ก็น่าจะได้เห็นข่าวกันภายในสิ้นเดือนนี้ครับว่าที่ผมพูดถึงอยู่มาทำอะไรแต่ว่าหลักๆคือกลับมาทำ rehab เนี่ยครับในเมืองไทยเพราะว่า ในเมืองไทยเรามองว่าเรื่องการบำบัดยาเสพติดการบำบัดหลายๆอย่างพวกนี้ยังมีตลาดอีกเยอะนะครับแล้วก็ยังมีคนหลายๆคนที่ยังเข้าไม่ถึงตรงนี้อยู่นะครับก็เลยจะร่วมกับทางคุณหมอนะครับ
ครับครับเออดูน่าสนใจดีนะอันนี้คือยังไงเป็นการอาจจะเป็นใช้วิธีการร่วมทุนถูกไหม
ใช้เป็น partner กันเราเอา
หรือว่า
asset เราให้เขาใช้ในการบริหารจัดการนะครับแล้วก็อาจจะมีการเรื่องของมีการ sharing profit กันอยู่ครับ
อืม
ก็คือ sharing profit นั่นแหละนะครับโอเคเพราะฉะนั้นผมสรุปอย่างนี้แล้วกันสรุปอนาคตของเราจะเป็นอย่างไรแล้ววิธีคิดในการลงทุนเม็ดเงินของเราเนี่ยมันจะใช้วิธีการมองภาพของผลตอบแทนเป็นแบบไหนอย่างไรเชิญครับ
ใช่ครับ ครับก็สำหรับอนาคตก็เรามองว่าหนึ่งคือเราอยากหา ธุรกิจนะครับที่บริษัทสามารถลงทุนได้โดยมีความเสี่ยงต่ำที่สุดนะครับแล้วสร้างผลตอบแทนได้ เราต้องบอกต้นทุนทางการเงินวันนี้เราประมาณ6กว่าเปอร์เซ็นต์นะเราต้องการผลตอบแทนที่มากกว่า
ค่ะ
6 อย่างน้อยก็ต้องเป็น 8-10%นะครับ
ค่ะ
อย่างน้อยนะครับ แต่ว่าพอเรามองว่า เราเป็น financial background มาวันนี้เราอาจจะมองว่าโอเค8-10 อาจจะน้อยเกินไปนะครับเราต้องดูว่าบางอย่างมาพร้อมกับ risk นะครับ แต่ว่าก็ต้องดู risk ที่เรา manage ได้นะครับ อันนี้คือเรื่องของการลงทุนในอนาคต ถามว่าธุรกิจที่เราลงทุนจะเป็นอะไรนะครับ วันนี้ 3 ธุรกิจที่เห็นกันอยู่ที่เรามีอยู่วันนี้มันจะมีเรื่อง fintech นะครับมีโลจิสติกนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็มี healthcare ที่เป็นเรื่อง rehab นะครับ ธุรกิจเดิมของเรามีถือหุ้น EP ที่หุ้นพลังงานนะครับ มี warehouse ที่ warehouse ให้เช่าอยู่นะครับ ธุรกิจใหม่ที่เข้ามาอย่างน้อย some way somehow เนี่ยครับ มันจำเป็นต้องสร้าง synergy กับบริษัทในเครือเรา
อืม
นะครับ เพื่อเสริมสร้างมูลค่าของแต่ละบริษัทเพิ่มไปในอนาคต ครับ
อืม
ครับผมอ่ะนะฮะวันนี้ก็ถือว่าคร่าวๆเดี๋ยววันหลังเนี่ยผมจะเดินทางไปเจาะลึกเลยนะครับแล้วก็
ครับเรียนเชิญเลยครับ
ไปดูที่บริษัทด้วยนะฮะวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับคุณชัยพิพัฒน์ครับ
ครับผมได้ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
กราบขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ